สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์มาได้เลย วี ที Markets กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ครับ ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Enso Capital Limited นะครับ ผมตอนนี้ก็มีกลุ่ม ไลน์ ให้เข้าร่วมแล้วนะ เป็นกลุ่มวิเคราะห์แบบเชิงลึกเลย ใครสนใจเข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น Forex for you กับโปรโมชั่นใหม่ครับ ชวนมากยิ่งได้มาก ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไอ บี เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ไปกันที่ประเด็นของ Evergrande กันก่อนเลยนะครับ ล่าสุดแล้วทางด้านของประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ มีการรายงานข่าวสารเกี่ยวกับ Evergrande เขาบอกว่า China Evergrande Group นะครับ ยักษ์อสังหาริมทรัพย์ใหญ่ของจีนเนี่ยเลี่ยงสถานะผู้ผิดนัดชำระหนี้ได้สำเร็จในนาทีสุดท้าย แหล่งข่าวเผยนักลงทุนเนี่ยได้รับค่าดอกเบี้ยหุ้นกู้ที่เลยกำหนดเรียบร้อยแล้ว วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมารอยเตอร์นะครับมีการรายงานว่าก่อนหน้านี้ China Evergrande บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีหนี้สินมากที่สุดในโลกไม่สามารถชำระหนี้ได้ทันกำหนด เนื่องจากมีหนี้สินมากกว่า สามแสนล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว เก้าจุดแปดแปด ล้านล้านบาทในจำนวนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หกจุดสอง แสนล้านบาท เป็นหนี้จากหุ้นกู้ต่างประเทศ ล่าสุดครับสื่อจีนก็มีการรายงานว่า Evergrande เนี่ยได้ชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ สาม ชุดให้กับนักลงทุนแล้วเป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สี่พันแปดร้อยหกสิบหก ล้านบาท การชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ชุดแรกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสิ้นสุดระยะผ่อนผัน สามสิบ วัน ซึ่งครบกำหนดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้ชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ต่างประเทศอีก สอง ชุด ซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยครบกำหนดเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับระยะเวลาผ่อนผันสิ้นสุดลงเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับ หาก Evergrande ล้มเหลวในการหาเงินมาชำระดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้ง บริษัทเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ผิดสัญญาทันที ซึ่งจะนำไปสู่เงื่อนไขการผิดนัดชำระหนี้แบบไขว้หรือที่เรียกกันว่า cross default ขณะที่หุ้นกู้ประเภทอื่นๆของ Evergrande ซึ่งกำลังเร่งให้วิกฤตหนี้ลุกลามไปทั่วประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้ในหลายตลาดทั่วโลกเลย ดูเหมือนจะมีการแก้ปัญหาระยะสั้นเกิดขึ้น แต่ยังอีกยาวไกลกว่าปัญหานี้จะคลี่คลาย นี่เป็นวันแรกๆเท่านั้น แหล่งข่าวได้มีการกล่าวมานะครับ อย่างไรก็ตามครับ Evergrande เนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางของปัญหาสภาพคล่องในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ที่มีมูลค่าประมาณ ห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ยังไม่ได้ตอบคำถามกับรอยเตอร์เรื่องของการชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ครั้งล่าสุดแม้บริษัทแห่งนี้จะสามารถเลี่ยงผิดนัดชำระหนี้ได้อีกครั้ง แต่คราวเคราะห์ในภาคอสังหาริมทรัพย์จีน ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะคลี่คลายหากภาระหนี้สินเวียนมาครบกำหนดชำระอีกครั้ง Evergrande นะครับปัจจุบันเนี่ยมีหุ้นกู้มูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว แป ดพันสี่ร้อย ล้านบาท ที่จะครบกำหนดชำระดอกเบี้ยในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นอกจากนี้บริษัทยังได้รับแรงกดดันจากเจ้าหนี้รายอื่น รวมถึงเงินลงทุนที่ตึงตัวที่ทอดเงาทับโครงการที่พักอาศัยหลายร้อยแห่งของบริษัทนักลงทุนได้พากันโยกเงินทุนนะครับไปยังบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายอื่นที่เงินเนี่ยยังขาดมือไม่ต่างกัน และก็มีกำหนดชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ต่างประเทศระยะสั้น หนึ่งในนั้นก็คือไคซากรุ๊ปครับทุกท่าน หากว่าใครจำได้ไคซากรุ๊ปเองก็เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีนที่มีหนี้นะครับนอกประเทศมากที่สุดเป็นเป็นรองก็เพียงแค่เอเวอร์แกรนด์เท่านั้น ไคซามีกำหนดชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้รวมกว่า ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าราว หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทในวันพฤหัสบดีแล้วก็ในวันศุกร์นี้ก็คือพฤหัสที่ผ่านมากับวันนี้เลยครับทุกท่านไคซาเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายแรกของจีนนะครับที่ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ต่างประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ผิดนัดชำระดอกเบี้ยผลิตภัณฑ์บริหารความมั่งคั่งมาแล้วหลายครั้งขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยได้ออกมาเตือนว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงทั่วโลกอย่างไรก็ตามครับไม่มีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าทางการจีนจะมีแผนระดับชาติเพื่อแก้ปัญหานี้หรือไม่นะครับผมก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงกันเลยทีเดียวครับอีกข่าวหนึ่งครับนักลงทุนครับเรามาดูข่าวของสหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่าครับอันนี้จริงๆเป็นข่าวที่รายงานไว้เมื่อวานนะครับแต่ผมมาเก็บตกสักนิดนึงก็คือเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเนี่ยมีการเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะลงนามบังคับใช้กฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับหรือว่า บี ไอ เอฟ มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับโดยพิธีลงนามในวันดังกล่าวจะมีสมาชิกสภาคองเกรสที่ช่วยร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าร่วมด้วยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจถามต่อว่ามันมีผลกระทบต่อตัวกราฟเราไหมก็ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยเล่นข่าวนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันจะมีข่าวมาอีกเพราะว่าในสัปดาห์เดียวกันก็คือสัปดาห์หน้านี้เดี๋ยวจะมีการโหวตแผนกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ที่ใหญ่กว่าหนึ่งล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์จับตาดูกันให้ดีๆครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมารายงานให้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ